สาม วิธีปกป้องเด็กจากภัยบุหรี่ไฟฟ้า พอร์ตหรือบุหรี่ไฟฟ้า มีสารเคมีหลายชนิดที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ หนึ่งในสารเคมีอันตรายคือนิโคติน ซึ่งทำให้เกิดการเสพติดและเป็นอันตรายต่อสมองของเด็ก ทำให้ควบคุมอารมณ์ได้น้อยลง มีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรง ขาดสมาธิ และนำไปสู่การเสพยาเสพติดชนิดร้ายแรงขึ้น ดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองต้องช่วยกันเฝ้าระวังภัยจากบุหรี่ไฟฟ้าดังนี้ หนึ่ง สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนในครอบครัว ไม่สูบบุหรี่ในบ้านเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็ก สอง สอดแทรกความรู้ ให้ความรู้กับเด็กเมื่อพบเห็นโฆษณาบุหรี่ไฟฟ้าทางสื่อต่างๆ ชี้แนะถึงอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า และฝึกให้เด็กรู้จักคิด ตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญขึ้น สาม ดูแลช่วยเหลือ ผู้ปกครองต้องรู้จักรูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์ของบุหรี่ไฟฟ้า โดยสังเกตและตรวจดูของใช้ที่มีลักษณะเป็นหลอดดูดหรือมีกลิ่นหอม คอยพูดคุย รับฟัง พร้อมให้คำแนะนำในเรื่องที่เด็กต้องเรียนรู้และรับมือ ทำความรู้จักกับเพื่อนๆของเด็กว่ามีใครสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือไม่ พยายามตักเตือนห้ามปราม แจ้งผู้ปกครองเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า และให้ความรู้เรื่องภัยจากบุหรี่ไฟฟ้า และเมื่อรู้ว่าเด็กสูบบุหรี่ไฟฟ้า ควรพูดคุยด้วยดี เพื่อหาทางออกร่วมกัน ให้กำลังใจในการพยายามเลิกและหากิจกรรมให้เด็กทำ เมื่อเด็กอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ ผู้ปกครองไม่ควรปล่อยให้เด็กไปพึ่งพาบุหรี่ไฟฟ้าที่จะนำไปสู่สิ่งเสพติดชนิดอื่น ควรช่วยกันเฝ้าระวัง เป็นแบบอย่างที่ดี คอยให้คำแนะนำและดูแลช่วยเหลือ เพื่อให้เด็กปลอดภัยจากอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า